ฮัลโหลทุกคนฉันจะมาเมาและอันนี้ และทำสวยๆคุณจะได้ชอบมากเลยเดี๋ยวโชว์ให้คุณนะ ตันตันตันมันยังเปียกและเราต้องไปแช่เย็น และเราจะมาทำอย่างนี้ที่ใส่น้ำก่อน แล้วก็เมาและจุ๊บจุ๊บแล้วมันจะมา และเราจะทำอย่างนี้จุ๊บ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 อย่างนี้ค่ะ และเราจะมาล่าโอเคเริ่มฉันจะเริ่มแล้วนะ แล้วคุณก็เลยทำวิดีโอให้ฉันนะ กดไลค์เราจะไปทำค่ะ และตอนเราทำเสร็จเราไปใส่ตู้เย็น และรอ10 นาที และเราจะเอาไปใส่ห้องเรา โอเค เริ่มจุ๊บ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 มันจะเป็นสวยๆค่ะ และมันจะเป็นเรนโบว์และเราจะเมาละเมาละแบบสวยๆและคุณและทุกคนจะได้รักฉันค่ะ โอเค เราจะมาเริ่มค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะมีรูนะและมันจะมีรูและมันจะมีน้ำอยู่ข้างใน และเราต้องพาซ่าให้มันไม่ตกค่ะ และตอนเราทำเสร็จ เราไปใส่ตู้เย็น และรอ และเราจะทำสวยๆสวยๆเดี๋ยวแม่เลิกเราทำตามเราเลยค่ะ และตอนเราทำเสร็จ แล้วก็เลยมันจะได้ของมันมีเราใส่น้ำก่อนแล้วก็ใส่ของแรกแล้วก็เมาลักของแรกและใส่ของเล่นลงไป และใส่น้ำเยอะๆและเราก็เลยเมาล่าจุ๊บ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 แบบนี้เลย และตอนเราทำมันนี้จุ๊บจุ๊บเสร็จเราจะทำต่ออย่างนี้วงกลมค่ะ และมันจะเป็นเซอร์ไพรส์ของแม่เราของขวัญอยู่อเมริกา และมันจะเสร็จยัง แต่ว่าตอนเราทำเสร็จแล้วมันจะใกล้จะเสร็จแล้ว และทุกคนแม่ก็จะชอบกัน และรักลูก รักแม่ รักพ่อ แล้วว่ารักพี่ แล้วว่ารักเพื่อนแบบที่สุดอยู่ในโลกมากเลย และฉันทำเสร็จแล้ว และเราจะไปใส่ตู้เย็น